5 Minute UX UI Podcast Podcast ที่จะพาคุณไปเข้าใจ UX และ UI ได้ดียิ่งขึ้นภายใน 5 นาที และพบกับผมเช่นเดิม กิจใจน้อย ชิป Managing Director ของ Upskill UX หากคุณกำลังสนใจเรียน UX หรือ UI ทักเข้ามาในแฟนเพจ Upskill UX เลยสิ เรามีทั้งคอร์สเรียน UX และ UI ทั้งออนไลน์ เวิร์กช็อป และ Bootcamp ที่ไม่ต้องเสียเงินแพงๆหลักหมื่น หรือหลักแสน ก็สามารถเรียนกับผู้สอนที่มีประสบการณ์ทำงานจริงๆได้ อย่ารอช้า สมัครกันเลย
5 Survey Tool ที่จะทำให้คุณทำ UX Research ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ตัวที่ 1 ครับ UX Tweaks นะครับ ตัวนี้จะเป็น tool ที่เอาไว้ใช้ในการทำ UX Research เช่น Survey หรืออะไรพวกนี้นะครับ ต้องบอกว่าข้อดีของตัว UX Tweak เนี่ยมันค่อนข้างทำ UX Research ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ หรือแม้กระทั่งทำพวกสถิติคณิตศาสตร์ทาง Survey นะครับ ข้อเสียคือมันไม่ฟรีนะฮะ ตัวที่ 2 Type Form นะครับ ตัว Type Form เนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับ เป็นแบบ Research Tool นะครับ ข้อดีคือมันสามารถ customize พวกแบบ Survey Template อะไรอย่างนี้ได้นะครับ แต่ข้อเสียก็คือว่ามันเปิดให้ใช้ฟรีนะ แต่การใช้ฟรีของมันมันโคตร <laughs> จะไม่ค่อยsupport อะไรเลยนะครับ ตัวต่อไป Survey Monkey ครับ Survey Monkey เนี่ยจุดแข็งของมันก็คือมันสามารถรวมแพลตฟอร์มนะครับ อื่นๆเข้ามาอยู่ในมันได้นะครับ แล้วก็สามารถเก็บข้อมูลที่มีข้อมูลเยอะๆได้นะครับ มี template ที่รองรับนะครับ ข้อเสียของมันก็คือไม่ฟรีนะฮะ <laughs> ตัวต่อไปนะครับก็คือ Airtable นะฮะ Airtable ก็สามารถเข้าไปใช้ได้นะครับ Airtable เนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับ 3 ตัวข้างบนนะครับ ก็คือสามารถ customize แพลตไม่ใช่ customize แพลตฟอร์มนะฮะ customize survey นะครับ เปลี่ยนพวกฟอนต์พวกสีแล้วก็รวมกับ Survey Tool อื่นๆได้ด้วยนะครับ แต่ข้อเสียก็คือว่ามัน limit นะครับ แบบ user permission ถ้าคุณแบบไม่ได้จ่ายตังค์หรือคุณใช้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ อันนี้top เลยนะครับ ที่เราชอบใช้กันก็คือ Google Form นะครับGoogle Form ต้องบอกว่ามันเป็นแพลตฟอร์มที่ฟรีนะครับเนาะแต่ข้อเสียของมันก็คือมันต้องบอกยังไงดีอะว่ามันอาจจะไม่ได้รองรับเท่ากับ 4 แพลตฟอร์มข้างบน หรือเครื่องมือ 4 อันข้างบนนะครับ อาจจะใช้ได้ประมาณฟังก์ชันหนึ่งก็แล้วกันนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ